จอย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 อันน่ะ หิวละสิ อันดี หิวปะ จอยหิวแห้งปะจอย หิวอยู่ปะ หิวปะ หิวไหม พุ่นน่ะพุ่นน่ะ จอยอะไรหิวปะ หิวอยู่บ่นั่งร้องใจนะ นั่งร้องดี หิวปะ ดื้อไล่ไปกัดกันบาดเบิด แผลเพิ่งเศร้านะเนี่ย แผลเริ่มเศร้าแล้วอ่ะหัวเบิ่งดูนี่ กัดกันนะครับ ตามไปเก็บเห็ดน้ำ ไปกัดกันครับ หมาทางขึ้นโพงเห็ดนะครับ เดี๋ยวนางลงดีลงไปก่อน อู้นี่ อ่ะให้ก่อนนะให้ก่อนนะ ปังนะครับ เออเนี่ยก็โดนัทนะครับโดนัท ดี ลงไป ใจเย็นใจเย็น อ่ะ โบราณพ่อนะครับ จอยเบิดแล้วบ่ จอยเบิดแล้วโอ้กินเร็วแต่ว่า จะจะซ่องเปล่าละ <laughs> เดี๋ยว รอบหน้าเมื่อหน้าก่อนค่อยกินไหม เดี๋ยวรอกินข้าวอีก หิวบ่ ยิ้ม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 จอยนะยิ้มเอาเอา ทำดีหิวอยู่บ่ หิวไหม หิวไหมหิวไหม หิวบ่ อ้วนนะ อ่ะนั่งดีๆนั่งดีดำดีอย่าดื้อ ดีจะนั่งลงอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆจอยหิวบ่ หิวไหม เออนะ อันดีเดี๋ยวนางลงไปลงลงไปลงไป นางดีๆก่อน จำบ่ได้กินเด้อ อ่ะ แล้วก้อนเหมือนเดิม จอยหิวไปนางดีก่อนนางลง โอ้ย นะ โบราณโบราณ แซ่บบ่ ห้ามไปเสี่ยงเด้อ กินให้เบิดบ่ต้องไปขุดเสี่ยงไป กินให้หมด จอยมา มาซาบ่ได้กินเด้อน้ำดีมาถ่ายเราเนี่ย น้ำดีนั่งก่อนถ่ายจอยก่อน จอยมาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น จอยมาจอยมา เตือนแล้วบ่มาครับ จะไปดำดีนี่พร้อมกินตลอดยี่สิบสี่ พร้อมกินตลอดเลยนั่น หิวไหม เอายืนก่อนเอายืนโชว์ก่อนยืนโชว์ก่อน ยืนโชว์ กินโชว์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนดีๆ อ่ะ ใจมา ใจมาแล้ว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  ดำดีกินไปแล้ว กินไปแล้วแล้วดำดีแล้วไม่ได้กินอีกแล้วเนี่ยนี่ให้จอย นี่ เกินบ่มากครับ นั่งออกไปให้อ๋อ นั่งออกมาให้เลยโอ้เดินไปเอาเปล่า เอาแซ่บๆ